ลุงภูมิส่งของขวัญมาแล้ว
ป๋า
เดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายคลิปให้ลุงภูมิก่อน ตลกสัตว์ สมควรแล้วแม่ง หยุดตรวจ
ของตั้ง
อ่ะไทก้าลูก
โดเรมอนกันเลย
เดี๋ยวดูนะทุกคน ไทก้าลูก ป๊าถ่ายวิดีโอก่อนนะ ไทก้าฟังป๊านะ ฟังป๊านะ เราเป็นนักแสดง เดี๋ยวแกล้งทำเป็นพอป๊ากดถ่ายปุ๊บอะเดี๋ยวป๊าจะส่งมาให้ลุงภูมิใช่ไหมไทก้าต้องเป็นนักแสดงนะ ไทก้าต้องแสดงแบบโอ้โหดีใจมากเหมือนแบบ เกิดมาไม่เคยได้ของขวัญชิ้นนี้มาก่อนเลยไทก้าลองแสดงให้ดูหน่อยนะ มา เราจะเริ่มมานะ อ่ะไทก้ามานี่แล้วลูก นี่คือถ่ายแล้วนะ ของขวัญของลุงภูมิ <laughs> เอาตามที่เราเตรียมกันไว้ดิ
ไม่รู้
ใส่คำว่าโอ้โห
โอ้โห
แม่ต้องดูที่ของขวัญก่อนแล้วบอกโอ้โห
โอ้โห
เปิดกล่องด้วยเปิดกล่อง เปิดกล่องเปิดกล่องนี่เราต้องบอก action เป็นทีละคลิปอ่ะเปิดกล่องแล้วเราเปิดกล่องดู อ๋อ พอดึงออกมาปุ๊บเราต้องตะโกนคำว่า อยากได้มานานแล้ว อ่ะ
อยากได้มานานแล้ว
โอ้โหอ่ะกอดมันกอดมันหน่อยแล้วบอกว่าขอบคุณครับลุงภูมิ
ขอบคุณครับลุงภูมิ
ชอบที่สุดในโลกเลย
ชอบที่สุดในโลกเลย
โอเค เป็นไงวิญญาณนักแสดง <laughs> ไป error กับป๊าได้ไหม โอ้โหเอาละเอาละสบายละ เดี๋ยวป๊าขอตัดคลิปส่งลุงภูมิก่อน ลุงภูมิคงน้ำตาไหลเลยทีเดียวเชียว
ถ่ายเสร็จแล้วเหรอคะ
ยังเลยครับทีมงานยังไม่มาเลยอาจารย์ ลุงภูมิน้ำตาไหลแน่เลยก้า
โกคอร์ส มันคล้ายๆโกคอร์สเลยอะป๊าเป็นแบบ ทีละกล่องกล่องกล่อง
มันของแพงไงจ๊ะ
กับไข่กัน
โชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิเราแกะอะไรอยู่
ของเล่นค่ะ
แปลกๆ มันคล้ายๆชีสเค้กเลย
มาจากประเทศอะไรทำไมเร็ว
ญี่ปุ่น
แต่แบบ
เร็วอะ
มันคล้ายๆชีสเค้ก เอาอะไรใส่ไข่มุกปะ
โอ้โหอะไรเนี่ย นี่ทำเหรอโอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย นี่หัดทำหรืออะไรเนี่ย เหรอ โอ้โห เดี๋ยวจะรีบบ้านพี่เล เออเดี๋ยวจะรีบบ้านพี่เล ใช่ปะ ฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยมีบ้านพี่เลด้วยเนี่ย ไม่ธรรมดานะเล นะ เหรอ แล้วเอา รวม แล้วก็มะพร้าว เอาที่เรารู้ เขาเรียกอะไรนะ อะไร
ฟักทอง
เออ
แยม
เออ แล้วก็ เวลาทำแบบเวลาทำเนี่ยคนเยอะน้อยๆหน่อย เยอะๆนะ ที่เราบอกว่า ทำน้อยๆนะแล้วก็กินได้ป่ะก็ทำไปนะ เออ
ได้เลยอะ
แล้วพอแบบ นี่บ้านพี่เล เลบอกว่าเลจะจองร้านไว้เนี่ยแถวนั้น ห้องละ25,000ฝากร้านบ้านพี่เลแหละ
ขาย เลยค่ะ
เอาไว้น้อยๆก่อนก็ค่อยลองใช่ไหม ก็ค่อยลองก่อน เนี่ยเหรอ
ไหนอะทุเรียนกวน
ไม่รู้เลย
นั่นไงไอ้กล่องหนักๆอ่ะ
นี่เหรอ
ใช่ใช่
มาตั้งเมื่อไหร่เนี่ย
มาประมาณ2 วัน
เปิดดูดิ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ดีใจด้วยที่มีแฟน
เขาก็จินตนาการว่าเหมือนทำให้แบบกิน ก็เลยอร่อย
โอ้
ป๊าป๊าช่วยใส่
มาเป็นห่อๆเล็กๆเว้ยน่ารักเลยเว้ย
ใส่ตรงไหน
เอานี่ไง
หัวมันเหรอเดี๋ยวค่อยใส่ดีกว่าหัวมันอ่ะเดี๋ยวแม่งหักเออเก็บไว้ส่วนสุดท้ายเลย
อุ๊ยตัวนี้แม่งแปลกเลยว่ะไม่ยวงมาว่ะ
กำลังชมอยู่ดี
นี่ไง
โอ้โห มันคือตัวอะไรขอป้าดูหน่อย
ป๊าจำไม่ได้แล้วเหรอ
อันนั้นทำง่ายขึ้นค่ะ
จำไม่ได้
ใช่ลาวะ
ไอตัวที่มีพินแล้วดีดแล้วมันยิงอาวุธออกมา
นี่ลา ลาเนี่ย
โอ้แต่เกราะมันสวยมาก
ลา
ไม่มีใครแกะ
เอาเลย
มา เริ่ม
เอาทำไมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่อยๆดูค่อยๆดู
ทำไมเรากินได้ลาขึ้น
มาตั้งแต่กี่วันแล้วอะ
ปาดชิ้นคนปาดหิวหน้าออก
เป็นอาทิตย์แล้วเหรอ โอ้แล้วก็ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไม่ถึง ลองดูวันส่งดิ เป็นเหล็กปะ
เหล็ก
เป็นเหล็กด้วยอ่ะโอ้โห เดี๋ยวผมไปก่อนนะทุกคน ไปเล่นกับลูกก่อน
ป๊าตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้น